สวัสดีจ้าพี่น้องและเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคน
เรียกว่าสิเขาเมีย
คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศบ้านๆจ้าบรรยากาศชาวไร่ชาวนา
มาพะนะอ้าจัวว่าหมู่นั่นสิกูสิไปเอารถหมู่นั่นแล้วพอดีซะเนาะ
พี่น้องพากันมาเก็บอันมะขามจ้ามาเก็บมะขามเว้าเลยเว้าตามสบายเว้าเลย
โจกันสวดๆเลย
โซกันสวดๆเบิ่งกองมะขามแน่นี่
เบิ่งของมาขามมันข่อยสิปันหมากัน
เออ พี่น้องมาเก็บแต่ข่อยมาถ่ายคลิป <laughs>
เดี๋ยวจะลง
เด้ อยายบานมาถ่ายคลิปเบิ่งพี่น้องมานี่หารกันเด้พี่น้องนี่บ่แม่นของผู้เดียวเด้นี่หารกันนะคะห้ากองหกกองพุ่นเด้นี่พูดนี่พุ่นน่ะ แต่ว่ามันอยู่สูงจ้ะหลายอยู่แต่มันอยู่สูงเนาะนี่ชีวิตบ้านนาบ้านไร่บ้านนาที่เป็นแบบนี้ล่ะจักน้อยก็ว่าบักคำน้อยเท่านั้นเด้เอาบักม่วงน้อยเนาะจักน้อยก็บักม่วงน้อยไสล่ะต้นบักม่วงน้อยเฮาอยู่ไสล่ะนี่มีข้าวพร้อมจ้ามีข้าวนาปรังด้วย
เยอะแยะค่ะ
เห็นบ่งามบ่อันผู้ต้อยก็อั่นพักผ่อนก่อนเมื่อย
เฮียสัน
เมื่อยสั่นเมื่อยเมื่อยเอาไปใส่ผุนเอาไปใส่งาไม้อีกเอาไปใส่งาไม้อีก
แม่นบ่นั่นนี่นี่ นี่แม่นบ่โอ้ยเน่า
อ่าแต่ว่าดังป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะอยู่เนาะเนาะ
มีอยู่
เออแต่ว่ามันบ่ทันได้หล่นนะนั่นดังป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะอยู่
เอามีแห้งซะก่อน
เดี๋ยวจังมาอีกยกใหม่ทุกมันบ่ทันหล่นเดี๋ยวมันก็หล่น
กินน้ำกันกินน้ำ น้ำมื้อใส่บาน ก็มีอันยาวอีกรอบสอง
นั่นเด้น้ำผู้นี้หายมาอยู่นั่นเด้
อยู่ในรถได้ต่อรอกไว้วะ
บรรยากาศลมวอยๆจ้าบรรยากาศชีวิตชาวไร่ชาวนาบ่ได้ไปไสมาแต่นา
โอ้
<laughs> ไปแต่ไร่แต่นาเมืองก็บ่ได้ไปให้พี่น้องเบิ่งป่ากล้วย แต่ว่าเขาเจ้าอยากมาแต่เด้ซุมอยู่ในเขาเจ้าเห็นนะมาฮอดอันประเทศนอกมาคอมเมนต์แหมอยากเอออยากได้ชีวิตแบบนี้เฮาแปลเป็นไทยออกนี่
โอ้ย
เจ้าก็อยากได้ว่าว่าเขาเจ้าว่าบางคนเขาเจ้าบ่ค่อยเห็นแม่นบ่ชีวิตบ้านๆเฮาจั่งซี้เนาะเพิ่นบ่ค่อยเห็นแหมเพิ่นก็สิมักบางคนเขาเจ้ามักอยู่แต่ว่าจำเป็นต้องทำงานอยู่ในเมืองในกรุงเนาะก็เลยบ่ค่อยเห็นชีวิตแบบนี้
มาจ้าเก็บมะขาม กิโลละสิบขีดจ้ามาเด้อ
กิโลสิบขีด
กิโลละสิบขีด เก็บมะขามสุกอย่าไปเฮ็ด
อ๋อแต่เดี๋ยวสิต่อยอีกอยู่เดี๋ยวสิไปก่อผลอีกไปก่อผลอีกอยู่ให้ได้อีกตื้มกันจักหน่อยอยู่เนาะ
ปอกเปียกออกพี่น้อง ปอกเปียกออก
หาหม่องเอาเอาเอา
บาดเท่ากับเอาในออก
ไอ้พงเขาหาหม่องเดี๋ยวก็สิหาแนวไปก่อ สิเอาก็ก่อไปก่อเดี๋ยวเบิ่งเด้อเดี๋ยวเบิ่ง
เอายัง ก็ไปตากแห้งก็พี่น้อง
ข้างพุ่นเด้ข้างคลองพุ่นเด้แม่ถึงบ่พุ่น
ตากแห้งแล้วแล้วเราก็ใส่ถุงไว้
ข้างคลองพุ่นแม่
ถึงอยู่ถึงโน่นนั่นถึงโน่นนั่น
ใส่ถุงโห้ยเกลือน้ำจักหน่อยได้อเป็นปั้นนี่บ่บ่ดำบ่ค่อยดำ
พี่ก็ใส่เกลือแม่นอยู่ขึ้นรถ
แม่นแล้วเข้าตู้เย็นไว้แม่ใส่เกลือด้วยโห้ยเกลือด้วยปั้นๆเฮาจังปั้นใส่
ขึ้นรถซะ บัน
ขึ้นรถติพุ่นน่ะบักหลายน้อยพงเนาะ
ขึ้นรถ เออขึ้นรถซะ
มันดกอยู่เด้แต่ว่ามันอยู่สูงมาแน่
รถไฟแอร์มันสูง
ป้าที่โทษที่ถึงบ่ไอ้พง
ขึ้นรถ
ขึ้นรถก็สิถึงบ่เดี๋ยวน่ะมันสูงแท้ล่ะน่ะ หึมามาเดี๋ยวขึ้นรถอ่ะ
ถามคนนี้มันโน่นใหญ่
อ่าคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้าเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อตอนปันพูดพุ่นละ
เอา